สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ <coughs> ใครเข้ามาแล้วกดหนึ่งให้หน่อยครับ มาแล้วกดหนึ่งให้หน่อยครับ มาแล้วกดหนึ่งให้หน่อยครับ สวัสดีครับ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 มาหรือยัง มาหรือยัง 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 สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับไอเต้ากำดา ว้าวใครมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับน้องจูนสวัสดีครับสวัสดีครับคณิดากินข้าวเย็นกับอะไรกัน กินข้าวเย็นกับอะไรกัน กินข้าวกับอะไรกันไหนพูดมาคนละหนึ่งเมนู บอกมาคนละหนึ่งเมนูสวัสดีคิดถึงจานนะคิดถึงนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีครับสวัสดีครับถามอะไรหน่อยว่ามาเลยว่ามาเลยว่ามาเลยว่ามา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  แป๊บเปิดเพลงก่อนเปิดเพลงก่อน มีใครอยากฟังเพลงอะไรไหม สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะแก้มเยอะมากใช่แก้มโคตรเยอะเลยทุกคนฝากกดแชร์ให้หน่อยนะคะพี่แนทน่ารักขอบคุณนะครับฝนตกครับบ้านเขาพี่บ้านฝนตกเหรอ ไหนบ้านใครฝนตกอีกบ้าง บ้านใครฝนตกอีกบ้าง น่ารักทุกวันเลยสวัสดีนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะเดี๋ยวขอแชร์ก่อน ขอแชร์ก่อนขอแชร์ก่อนขอแชร์ก่อน บอกมาคนละหนึ่งเมนูว่าตอนเย็นกินอะไรไป บอกมาคนละหนึ่งเมนูเดี๋ยวนี้ว่าตอนเย็นกินอะไรไป บอกมาคนละหนึ่งเมนูเดี๋ยวนี้เลยคุยกันโอเค ฝากกดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีครับตำส้มตำส้มหรือว่าส้มตำตำส้มกับส้มตำเหมือนกันปะ ตำส้มกับส้มตำเหมือนกันไหมอะ ถามก่อนว่าตำส้มน่ารักขอบคุณนะครับ กินหมูกระทะหมากระทุหมูกระทะหมากระทุหมูกระทะอยากกินหมูกระทะเฟรนช์ฟรายซูชิกินสเต็กไดโนเสาร์ปาด คือกินหรูแท้กินสเต็กไดโนเสาร์เลยบ่ คือกินหรูคักแท้อร่อยบ่แซ่บบ่สเต็กไดโนเสาร์นั่น ซื้อบองไทยแพงบ่ สเต็กไดโนเสาร์อ๋อไม่ใช่ไดโนเสาร์สเต็กไดโนเสาร์คือ มันจะเป็นกระดูกคล้ายๆไดโนเสาร์ใช่ไหมข้าวผัดกุ้งครับไก่ไก่ย่าง ไก่ย่างในตำนานไก่ย่างวิเชียรบุรีหรือเปล่าชื่อแนทนะคะสวัสดีทุกคนทุกคนขอหัวใจหน่อยเร็ว ขอหัวใจหน่อยขอหัวใจหน่อยมาให้ทายว่าให้ทายว่าแนทกินอะไร ใครทายถูกเดี๋ยวจะ add เดี๋ยวจะปักหมุดแล้วก็ add เพื่อนกลับ แต่ว่าต้องแชร์ด้วยนะ ให้ทายว่าแนทกินอะไรอยู่ตอนนี้ในชาม ในชามนี้ ในชามนี่ ให้ทายว่าแนทกินอะไรตอนเย็นสวัสดีครับ ลาบกระปอมมาซ่าน่ารักจังสวัสดีครับ เดี๋ยวขอสามท่าแป๊บนึงนะดูดิไม่มีใครกดแชร์ให้เลยอ่ะ ใจร้ายใจดำมาก ใจร้ายใจดำมาก มาคุยกัน กดเข้ามาจ้า ยำมุนยำมุนเส้นไม่ใช่ บะหมี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ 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 พี่แนทสวัสดีครับก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่มาม่าไม่ใช่ เอางี้ดีกว่าพี่ถามทุกคนบ้างว่า ทุกคนกินอะไรเป็นอาหารเย็นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกทีละคนนะ ถ้ายังไม่ได้อ่านของใครให้พิมพ์มาใหม่นะ ทุกคนฝากกดแชร์หน่อยไม่มีใครกดหัวใจกดแชร์ให้เลยอ่ะเซ็งหลายเมียผู้ใจหลายใจดำแท้เดี๋ยวสิเปิดเพลงให้ฟัง เธอคือหวานเย็น มาม่ากินเราไหมคะพี่แนทกินข้าวข้าวผัด เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังก่อน
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you.
You're all I know, what I need, and that ain't changing. Even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here.